วันนี้เราจะมาทำไข่ตุ๋นโบราณสูตรเด็ดสูตรดังใน TikTok กันนะครับ เห็นดังนักดังหนาลองทำเลยแล้วกัน ดูซิจะอร่อยเหมือนเขาหรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็จะต้องล้างเนื้อไก่ก่อนนะครับ แล้วก็สับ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 ให้ละเอียดไปเลย แล้วเราก็ไปล้างต้นหอมต่อนะครับ แล้วก็ไปสับรากมันออก แล้วก็สับให้ละเอียดเอาไว้โรย อ่า ได้มาแล้วสองอย่าง อย่าลืมครับล้างกระเทียมให้สะอาด แล้วก็มาตำให้มันละเอียด เอาแบบนี้เลย เตรียมกระทะ เปิดแก๊ส แล้วก็เร่งไฟให้แรง จากนั้นลงน้ำมัน รอให้เดือดแล้วค่อยใส่กระเทียมไป แล้วก็ คนไปเรื่อยๆจนให้ได้สีเหลือง กบกรอบแบบนี้นะครับ แล้วค่อยตักออกเป็นอันเสร็จ ถึงตาเนื้อไก่ของเรานะครับ หลังจากสับแล้วก็เอาลงน้ำมัน แล้วก็คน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  แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปถึงจะดำก็เถอะ หลังจากนั้นเหยาะน้ำมันหอยลงไป แล้วก็ใส่รสดี ตามด้วยซีอิ๊วดำ ไหนเรามาดู react ของคนทำหน่อยสิครับ รสชาติเป็นไง
อร่อย
ตอกไข่ลงไป สามฟองไม่พอใส่ไปเลยสี่ฟอง แล้วก็คนให้เข้ากัน พอไก่ของเราได้ที่แล้ว จึงนำมาสะเด็ดน้ำมัน เติมน้ำไปสองร้อยห้าสิบ อะไรไม่รู้ แล้วก็เติมซีอิ๊วขาวลงไป จากนั้นตามด้วยรสดี ผงชูรส แล้วเชฟก็ลองชิมดูอีกครั้ง
อืมอืมอืม
แล้วก็ได้เวลาของพระเอกของเรานั่นคือไข่นั่นเอง เทลงไป ค่อยๆเทแล้วก็วนวนวน หลังจากนั้นก็คนไปสักพักหนึ่งคนให้มัน ทั่วๆนะ ปิดฝา เปิดออกมากลายเป็นไข่ตุ๋น ที่ ก็โอเคอยู่แหละนะ ปิดแก๊ส แล้วก็เอาลงถ้วยหรือชามของเราได้เลย แล้วก็ได้เวลาจัดองค์ทรงเครื่องของไข่ตุ๋นของเรา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มันดูน่ากิน และนี่ก็คือไข่ตุ๋นโบราณสูตรดังใน TikTok อืม เป็นไงล่ะครับ น่ากินใช่ไหม ลองเอาไปทำดูนะ ไหนขอดูรีวิวของคณะกรรมการหน่อยสิ
สุดยอดร้อน มานี่มานี่อย่าถือนาน
อร่อย อร่อย
อย่างเงียบเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ส่วนของโรยหน้าอื่นๆของเราที่ไม่ได้ใส่ไปก็เอาไปทานกับข้าวและเมนูอื่นๆได้ และนี่ก็คือไข่ตุ๋นโบราณนั่นเอง